ตัวหาพอมาเบิ่งมาชมแล้วเนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่างามเนาะอ่างามหลายพี่น้องเอ้ยเพื่อนของน้องโมเพิ่นโอ้มาบัดนี้เปลี่ยนไปน้องโมเนาะ
ไหนจังว่า
เออ
ใส่อ่าบางระจันเพิ่นว่า
เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ให้ลูกเนาะอ่า
สุดยอดสุดยอด
เห็นแต่แม่นุ่นส่งมาน่ะ
อืม
เห็นเด้อ
เรื่องบ่คาดคิด
น้องหมุนแตกไป
มาแต่นาดูเบิ่งแหน่
บ่รถจักรบ่นี่เนาะ
ห้อยรถใหญ่เด้
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเห็นห้อยอยู่ว่าตาย
เอ อยังเห็นฮอยอยู่บ่
จักแม่นหยังตำน่ะ
จะมีอย่างตามด้วย
เบิ่งเบิ่ง
โอ้บ้านเฮาก็มีคือกันนี่
โอ้ข่อยว่าคงสิเพลงที่นี่เนาะ
โอ้ เพลงเลยอันนี้โอ้
ร้อยแฮงดีเนาะ
เห็นบ่เปอร์เซ็นต์ เฮาต้องมีแนวผ้าม่านปกด้วยนี่เนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะหาทางบ่าวจิตเองพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ที่เฮือนของน้องโมเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าป้าโตหาพอมาเบิ่งมาชมแล้วเนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่า งามเนาะอ่างามหลายพี่น้องเอ้ยเพื่อนของน้องโมเพิ่น เอ้ามื้อนี้ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนเพิ่นเนาะอ่าได้อ่ารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทาง อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอานำของนี่แหละพี่น้องเอ้ยมามอบให้กับอันน่ะน้องโมเพิ่น ก็เป็นอีหยังอีหยังก็รอลุ้นรอชมเบิ่งแต่ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาชมอ่าในเฮือนในชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ยหลายๆคนก็คือสิเห็นแล้วล่ะเนาะอ่าในช่องของอ้ายๆเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็มีโอกาสแล้วล่ะ ก็ถือว่าป้า ทั้งสูงทั้งยาวเนาะ เฮือนนี่ก็ได้ ป้าโต พี่น้องเอ้ยงามหลายงามหลายเนาะ คัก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 เอาสร้างสบายดีเด้อสร้างเด้อเนาะสบายดีสบายดีเป็นจังไดบัดนี้นะสิได้เมื่อแล้วบ่บัดนี้
ไปกับที่พักเพิ่นน่ะ
กลับที่พัก ที่เอาอ้ายสบายดีอ้ายเด้อ <laughs> เออโดยโดย ไปแล้วบ่ โอเคโอเคเดินทางปลอดภัย ไป <laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเอาสบายดีสบายดีเมื่อยบ่
โอ้ก็เมื่อยเตียวอยู่
สุดๆมาเลย
เออบ่คิดเห็นหน้าลูกหน้าเมียก็มีแห้งแน่เนาะ <laughs> อ่าสบายดีสบายดีกลับเลยบ่
โดยกลับก่อน
มื้อนบุกต่อแม่นบ่
แม่นมื้ออื่นมา
อ๋อสบายดีสบายดี
ติดต่อ
เฮ็ดต่อมื้อนี่เริ่มต้นจากหลังคาบ่บัดนี้
บ่แล้วเข้าเส้นนี่ก่อน
เข้าเส้นก่อนบ่
เข้าเส้นห้อมนี่ก็
เออ
จบงบนี่นะ
บ่เพราะว่าทั้งทั้งงบหลังคาสังกะสียังบ่ทันมีบ่
ยัง
ยังเนาะ ป
มันเป็นขั้นตอนนี่เป็นเป็นขั้นตอน
งามเนาะ ว่าอะไรก็เอาเอาแบบมาแบบใดจัดให้เลยแม่นบ่
แม่น
เอ้ย
สั่งมา เขาตาม
งามงาม
คอมเขาเนาะอะไรก็ได้
จักคนก็สร้างนี่
หก
หกคน
เลย
เออ
มาครั้งแรกเงินเป็ด
แปดบ่สิ <laughs> เออ
ช่วงกันเป็ดวันนี้เขาออกเลย
มีเวียกเนาะอ่าเวียกของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปลูกมันปลูกมีเนาะเออโอ้ยคัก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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปหาน้องโมเพิ่นก่อนเด้อ
เลยเลยเลย
อืม
แล้วยังแบกผมมาผิดเลย
โอ้ยร้อยเจ้าดิ
จมอย่างดีเนาะเอาสบายดีสบายดีอี่า
เนาะเอาเนาะสบายด สบายดี
โอ้มาบัดนี้เปลี่ยนไปน้องโมเนาะ
เดี๋ยวจังว่า
เออ
ใส่บางระจันเพิ่นว่า
เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ให้ลูกเนาะ อ่า
สุดยอดสุดยอด
ไป
อืมยังไงจะเข้าของเฮา
เก่าของเบาแสนเพิ่นอ่ายังทำธุระ
อื
เกิดอุบัติเหตุ
ม
เกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุด่วน
อ่า
เออ เขาเลยงงอุบัติเหตุยังเขาว่ามันยัง
เอาคนชนกับเพลงแล้วดิ
เออ
<laughs> หมุนเบิด
ป้า อันไหนเนาะ
<laughs> เห็นแต่ห้อย
เออ
รถใหญ่นี่แหละเมียเราเซ็นมาบอก
เออ
อ่านมานี่ลูกมาเซ็น
เจออุบัติเหตุอย่างนี้ปัญหา
เนาะ
เป็นจังไรล่ะ
มายัง คนชนกระแพงใช่บ่
คนเลย ฮะ
นี่ได้ ช่างว่าแท้
กระเพงอยู่แต่กระเพงกับ
เนาะไปไปใช้นะใช้นะ
เห็นแต่แม่นุ่นส่งมาน่ะ เห็นเด้อ
เรื่องบ่คาดคิด
น้องหมุน
โอ้
มาแต่นาดูเบิ่งแหน่
แตกไป
บ่รถจักรบ่นี่เนาะ
ห้อยรถใหญ่เลย
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเห็นห้อยอยู่ว่า
แพง
เอ
ตาย
อยังเห็นหอยอยู่บ่
จักแม่นหยังตำน่ะ
จะมีอย่างตามด้วย
เบิ่งเถอะเบิ่ง
มาเบิ่งทางนอก
ใช่
เบิ่งแหน่
อื
แตกเด้เนาะ
คาน
ม
คานจนสิ
คัน
โอ้ยคนเฮือนใกล้ๆเพิ่นน่ะสิเห็นอยู่ดอก
หักลงมาเลยว่ะ
เบิ่งถ้าเบิ่งว่าตาเบิ่งว่าตา
ห้อยรถเด้อเบิ่งเด้อห้อยรถเด้อ
จนอันนั้นเลยจนบี้จนแตกออกว่าเบิ่งแหน่
อืม
วันนี้
คุณท่อกำแพงขึ้นบ่เสียนดีชื่อได้นี่ได้
อู้
อาคาร
โอ้
นคร
รถใหญ่แบบถอยนะ
คือสิเป็นรถใหญ่
ถอยถอยอะไรเดี๋ยวตา
แบบว่าถอยอะไรแบบว่ามันแบบมันไหลทะลุลงเลยแหละมันตามตึก
เออ เนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ารุ่นกำแพงแตกนี่กะ
รถสินะ
อืม
โอ้
เอาเอา
ราคากำแพงเจ้าแล้วมันจึงอยู่จึก
เนาะยันแม่นเนาะ เออน้องโมเป็นจังไดคือคักแท้เฮือนนี่ฮะ เออขึ้นได้อยู่บ่นี่ขึ้นได้อยู่บ่ เออขึ้นไปเบิ่งไปชมได้บ่พา เอฟ ซี ขึ้นไปเบิ่งได้อยู่บ่ เออไอ้หล่าได้ใส่เพิ่นบ่ให้บ่นี่เฮาขึ้นไปนี่
เมื่อเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะ
อืม
อ๋อเจ้าขึ้นรถเขาบอกกล้าขึ้น
บ่ บ่กล้าขึ้นบ่
ก็ได้บ่คอยมันไปได้
โอ้คันว่าบ่กล้าก็บ่เป็นหยังเนาะเออ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะปา
โอ้ยพี่น้องเนาะอย่าอยู่ซื่อกับ
โต มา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 เสร็จมา
ตามบัดนี่เนาะ
อ่าเดี๋ยวสิพา เอฟซี
เจ้าเห็นบ่จะลงมา
อ่าขึ้นมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเออเฉพาะเราจังบ่กล้าขึ้นดอกนี่เนาะนี่น้อยหนึงพี่น้องเอ้ยนี่เด้
บ่ได้ว่าเว้า
บ่จิตเว้าได้บ่จิตอ่า
ว่าเพิ่นบ่เอาลงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิถ่าย
อ่า คน
ลง
น้อยๆ
บอกคนน้ำเลย
story ให้เบิ่งพี่น้อง
แต่ว่าหากเบิ่งนี่คือบ่มีแบบ
บ่ทาครับ
ว่าตา เราไปซื้อน้ำมัน
ไปซื้อน้ำบ่
โอ้ได้
ซื้อน้ำบ่น้องโม
อ่านึกว่านึกว่าบ่แสนมีแนวมอบให้แต่แต่นี่
เอ
ไปซื้อน้ำข้าวเดียว่
อ
เพราะว่าด่วน
มีมีเครื่องเครื่องอะไรรถรถบ่
บอกไปข้าวเดียวพอเขาก็สิเมื่อ
เอาโอโอเคยังจะดีไป
ทีแล้วถ่ายเบิ่งเพื่อน
เอาเผาลูกไป
เบิ่งน้ำ
บางชาติมัน
ข้าวเดียว
ไปข้าวเดียว
ถ่ายเนาะ อ่าเพื่อนบางชาติมันถ่ายก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่า
เออเอาพี่น้องมื้อนี้นะทางบ่าวแสนเพิ่นเนาะ
เครือเลย
อ่าได้รับอ่าหน้าที่อ่าเป็นสะพานบุญให้กับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น บ่บ่แสน ขึ้นมาถึงพี่
ไปซะขึ้นไปเบิ่งเรื่องบ่
เออ
มียังมียังนี่ป๊อปชัก
เมืองนี้จังว่าจะให้ขึ้นมาเบิ่งนั่น
ชมวิวคักอะไร
ทางนี้ก็แม่
เพื่อนจะบ่อย่างโม
เออเพิ่นจะบอกติ ผีว่าเนาะบ่แสนนี่
บ่แม่นเพิ่นปลุก
บ่ได้ฝันนะวะ
บ่แม่นเพิ่นปลุกให้อ้าย
เฮ้ยตื่นแล้วบ่
บ่แม่นเพิ่นปลุกให้อ้ายหมู่บ่จัก
<laughs> โอ้พี่น้อง
ยิกยิกเบิ่งเจ้าของก็น่าซั่น
โอ้ ป้าพี่น้องเอ้ยไปชักกันดีเนาะ
สูงดีเนาะ
ขออนุญาตเบิ่งก่อนเด้อ
มามาขึ้นมาขึ้นมา
อึ๊บ
อืม
อ่า โอ้ถือว่าทำน้ำหนักกว่าได้อยู่แล้วมั้งบันได
เบิ่งได้ระวังได้อ่าระวังระวัง ระวังระวัง
นะตกไหมพี่พี่พี่
ปึ๊บอ่า
เออเบิ่งเด้อจับดีๆจับน้ำ
อันนี้ยังบึ้มบึ้มบึ้ม
ปา
ยังอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มากับนี่แล้วบัดนี้เนาะ
ป้าเท่า
เงินแล้ว
เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย
มันจะขายได้
อุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะช้างอันนี้
คักดีนี่เนาะ เลื่อนบ่นี่
โอ้
เพราะว่านี่เป็นมุ้งบ่
กันยุงได้อีก
กันยุงเนาะนี่ อ๋อมีบ่บ้านเฮาก็มีคือกันนี่เนาะ
ว้า
โอ้บ้านเฮาก็มีคือกันนี่
โอ้ข่อยว่าคงสิเพลงที่นี่เนาะ
โอ้ เพลงเลยนี่โอ้
ร้อยแห้งก็ดีเนาะ
เห็นบ่เปอร์เซ็นต์ เฮาต้องมีแนวผ้าม่านปกด้วยนี่เนาะ
เห็นสอดไปเลยบ่
โอ้
อ๋อนี่เพิ่นยังสิเออเพิ่นสิเอาแพ็คนั่นเนาะว่าสิได้เนาะ
เฮ็ดไปได้นี่ เปิดสิบ่
ได้ก็เปิด
เปิดเปิดอันนึงเนาะน่ะเนาะ
อันนี้ก็สิเปิดตัวนี้เนาะ
เปอร์เซ็นต์ระวังเด้ บ่เปิดก็อย่าเปอร์เซ็นต์
เปิดได้แล้วบ่
อย่าดอกบ่เปิดก็อย่าบ่เปิดก็อย่า
เปิดเลื่อนคือกันบ่เดี๋ยว
เอออย่าดอกอย่าดอกยันยันยัน เฮ้ย อย่าอย่าอย่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อเลื่อนนั่นแหละว่าจิได้
พอก่อนพอก่อน เออเรื่องก็เรื่องเนาะอย่าดอก
นี่เด้นี่เด้บ่
ฮะ
อ่าเลื่อน
เฮ้ยเปอร์เซ็นต์อย่าอย่า
อ๋อเพิ่นยังให้ตั้งแล้วบ่เพิ่นยังล็อกไว้อยู่เนาะ
เออเออ เออระวังระวัง
เอาเอาบ่เฮ็ดเอาเดี๋ยว
อืม บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
บ่กล้าได้ข่อยก็ได้
เบิ่งคือสิแพงเบิ่งนี่
โอ้เดี๋ยวหนึ่งอยู่นี่
เออ
นี่มันก็สิเลื่อนแล้วไปสิได้ว่า
เออเลื่อนเลื่อนนี่เนาะเออเพราะมันเป็นร่องมันก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันมันเลื่อนเลื่อนได้อยู่แล้วเบิ่งนี่
ว่าจิได้เนาะ
เออ ตอกตอกบ่แล้วนี่เนาะ อ๋อคักแท้นี่ เออ
อ๋อครับดีพี่น้องเนาะ
โอ
กัน้ยุงได้อีกเลยอันนี้เนาะ
กันยุง เพิ่นตอกเส้นอันนี้ขึ้นมาตอกเส้นเนาะตัวนี้เนาะ จังใส่อันน่ะวงกบแบบนี้ได้
อ๋อบ่บ่ได้ก็บ่แม่นว่าอันก็แบบสมมุติว่าเราอยากเปิดบานบาน อ่าเปิดตัวนี้ออกปึ๊บเนาะ
เออเออ
แต่เราเอาตัวนี้ปิดแทน ให้ลมเข้ามาบัดนี้เนาะเออยุงก็บ่เข้าคือเก่า
ยุงก็บ่เข้า
เออแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมีไว้บานหนึ่ง
อ๋อ คักเนาะงามอีหลีอันนี้เนาะอืม พี่แหละพี่น้องเอ้ยดวงคุงหลังคาเพิ่นเนาะ งาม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 พี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้เนาะโอ้ดีมุกดีใจนำน้องโมเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องที่ว่าได้
ถือว่าเป็นเรือน
ขึ้นจบขึ้นงาม
เป็นเรือนหลังแรกพี่น้องเนาะที่แบบว่าเฮ็ดแบบคักอีหลีเนาะ
งามเนาะ
ที่แบบว่ามีบานประตูแบบว่าแก้วเลยสินะเนาะ
ขึ้น
ประตูเลื่อนเลย
ขึ้น แม่นมันบ่แม่นว่าเฮือนกระต๊อบกระแตบเด้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะเป็นเฮือนแบบถาวรเลยนะ
เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นก็ตอบเลยว่าจิเด้อนี่นะ
อืมเป็นเฮือนถาวรเลยอันนี้เนาะ
คือสิเบิดงบหลายอยู่ เนาะ
เนาะแม่นแม่น
เบิดงบหลายอยู่
เบิดเบิดหลายอยู่แล้วเบิ่งนี่ โอ
แต่ว่าหาก้กะ กะสิสิสิอัน
เจ้าว่าจังได
กะสิอันอยู่แหละกลัวกะสิงบแล้วกะสิลดลงมากลัวเฮือนดินอยู่
แม่นบ่
เอาอีหลี
กลัวบ่เจ้าว่า
กลัวอยู่
เออ
เอ้าเราบ่ได้ก่อข้างล่างเด้ เราบ่ได้ก่อเราบ่ได้โบกเด้มีแต่ว่าเราเฮ็ดโครงไม้ขึ้นมาแล้วก็ใส่พุ่มใส่ผ้าแล้วก็แล้วจังนะ
อืม แต่ว่างบนี่คือสิบ่อ่าส่ำตอนนั้นปานใดเนาะ
หากจักว่าได้บ่จิได้เนาะ
บ่ได้เนาะมันเป็นเฮือนแบบนี้เนาะ
เฮาก็แค่เดาเอาซื่อพี่น้องเนาะแต่ว่าแต่ว่าเรื่องซื้อเครื่องมันก็คือว่าสิได้นี่เนาะ
อืม
อ่า
เฮือนใหม่แต่ว่าเครื่องแพงบัดนี้ติ
แม่นแม่นบ่จิได้เนาะ
เออ
เออคักอีหลีนะพี่น้อง
โดยโดยพี่น้องเอ้ย ว้าตัว
เป็นบานแบบว่าต่าวกันเลยอันนี้เนาะ
งาม งามไปดีพี่น้องเอ้ยป้าตัว เดี๋ยวเบิ่งทางนั้นเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก็มีแต่เฮือนแต่ซานคนแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ คักแล้วคักแล้ว อยู่ไสก็ได้บ่ย้านแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สร้างสร้างบ้านเฮาเฮ็ดเพิ่น คักแน่เพิ่นพอส่วนหลายบ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดนิยมเฮ็ดเฮือนไม้อะนะเนาะ
อันนี้บ้านบ้านเฮาเองเนาะอืม
อ่าเพิ่นก็เลยเฮ็ดคักงามพี่น้องเอ้ย
อืม เพราะว่าหนึ่งมาก็คือเว้าแน่แหละ
เพิ่นตั้งแบบใดนี่เนาะเพิ่นยิงใส่กันแบบใดนี่เนาะ
<laughs> เออเฮ็ดเป็นเนาะสร้างเพิ่นนั่นก็แบบใดก็ได้คือว่าหั่นแหละ
อ๋อเฮายิงเฮายิงตัวนี้เข้าไปนี่นี่
อืมได้บ่ได้บ่ อืม
ยิงตัวนี้จับเข้าไปเลยนี่
แม่นบ่
จับเข้าไปกับไม้เลยนี่
น็อตได้บ่บ่เออน็อตยิงเข้าไปกับไม้เลยพี่น้อง
เออ
เอ้ยเนาะ คักแล้วคักแล้ว
เป็นบุญวาสนาของทางน้องหมู่เพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ
ก็คือว่ามีเรื่องร้ายและก็มีเรื่องดีเนาะอ่าเรื่องที่แย่ๆก็คือในเรื่องครอบครัวของเพิ่นอ่าแตกแยกอ่าแต่ว่าตามมาด้วยอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นอกเห็นใจเนาะอยากช่วยเหลือ
อ่า โดย
ก็ถือว่าได้อ่าตามแบบอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นชดช่วยให้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ก็คือแบบนี้แหละแบบมื้อนี้แหละคือเบาแสนเพิ่นก็ เป็นจังไดอ่าน้ำคลองเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาเครื่องผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้บ่จิตเนาะ
เอาเครื่องเนาะ อืม
อ่าน้ำเครื่องครับพอดีมาอัปเดตมาอย่างเบิ่งเฮือนเบิ่งชานเพิ่นเลยเนาะ
เอาเครื่อง อื
อ่า
ม งาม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 พี่น้องมื้อนี้เนาะ
เพิ่นก็พอได้อยู่กับลูกกับเต้าแหละเนาะบ่จิตเนาะ
สองคนถือว่าโอเคอยู่ได้เนาะ เพิ่นยังบ่เฮ็ดบันดุงบันไดเด้นี่คำว่าเฮ็ดบันไดนี่คือสิคักเด้นี่เนาะ ลวดลายของบันไดก็คือสิเป็นอีกแบบหนึงได้นี่ได้ เออเป็นเป็นจังไดพอก็เจ้าพอจะบ่
เออ
อืม
โอ้บ่จิต
สำหรับเฮามันก็หลายเติบได้
หึ
เจ้าว่า
เพราะว่าถ้าเราเป็น
ยังนี่ยังยังยัง
เจ้าว่ายังว่ายังปู
การแบบ
เพิ่น
บ่แล้วเนาะ
ผู้เลื่อยหรือว่าเป็น
เออ
ไปไป
กรรมกรนี่ก็บ่ได้ขนาดนี้ได้
ไปไปลงลงลงบัดนี้เนาะ สูงเนาะพ่อพี่น้องเนาะสูงคักสูงแน่ดีได้อันนี้ก็ได้เออแหละเนาะป้า
พี่น้อง
คักอีดีบ่แซ่นเด้ <laughs> สูงกูหมู่กูคู่เนาะเออ
อืม งามงามไปหน่อยเนาะ
งาม เดี๋ยวไปก็เห็นมุมมองพี่น้องเอ้ยป้า
ใส่ประตูแก้วอย่างดีเลยเนาะ
ใส่ประตูแก้วเดือนกันยุงน้ำอีกแน่เนาะ
ไปลง
อ่าลงไปทางใต้ล่างก็เป็นเฮือนครัวเพิ่นซะว่าแล้วก็ได้ทั้งนั้น
ทางเพิ่นเมื่อแล้วเนาะ
เมื่อแล้วเมื่อบนพักบนเช้าเพิ่นว่าอ่า ปะโต
เอ้าเพิ่นให้เอาเพิ่นเอาหน้าเอาหน้าลงเลยบ่
อันดับต้นๆเลย
เอาหน้าลางลงก็ได้ระวังได้เหรอระวังระวัง
คนมักเอิ้นที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้
เออ
อืม
นี่บ่
โดย
อืม
สโมบ่
แผ่นเพิ่นก็นานาได้บ่สิแผ่นกันเนาะ
เอ๊บ บ่โต
แต่ว่าหมู่บ้านพูดนี่แม่นน้องทงตะกี้เนาะอ่ามันแต่ละหมู่บ้านนี่สิมีผู้ใดผู้หนึ่งนะพี่น้องเนาะ
อืม
ตะกี้ดังก็
อ๊บอ่า ครบคักแน่เลยไหมเพิ่นเนาะ
เขาก็บอกถึงนะเขาว่าดังนะมาก่อนหมู่ก็น้องเมย์
โอ
แม่น้องมวยแห้ละ
โอ
แม่นพี่น้อง้เนาะ
เนาะ
ตะกี้แม่น้องมวยเลยเนาะ
เออไปกันฮะ
อึบอ่ะ
แม่น้องมวยแม่น้องมวยเนาะอ่าแสดง
แม่น
สูงคักเนาะบ่จิเนาะ
ว่าแม่น้องมวยท่าน
อึบอ่า
หมู่บ้านนั้นนี่แม่น้องทง
ลืมตารางเพิ่นฮัก
จังเลย
ก็คือว่าอยากโก้อยู่ได้
อันถ้าว่าเรื่องแบบ <laughs> นี่เลย
อนาคตว่าอยากโก้อิหยังก็ได้อยู่
น้องโม
แต่ว่าตอนนี้น้องโม่ตอนนี้
ได้เนาะ
ผู้แลบัดสู่ลูกสู่หลานเพิ่น
อ๋อเรื่องแบบว่า ตลกตลกแบบมี
หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ตามแต่เนาะ
ดราม่าหน่อยหนึ่งก็คือของน้องพลอย
อ๋อน้องโม่
อืมแบบว่าตามจุดประสงค์ของทางผู้หลัก
ว่าเลยเนาะ
คักหน่อยเนาะก็เฮ็ด
ผู้ใหญ่เพิ่น
มันบ่เป็นหยังเพราะว่าเราก็
ไปซี่ก็งามอยู่นะ
เฮาก็มา
นี่เฮ็ดไปซี่
เพราะว่าอันนี้น่ะบ่จิตว่ายังสิ
คอยแบบว่า
อีกชูงอยู่ในบ่เสียนเด้
มันขึ้น
จะเห็นบ่นี่
คนมักเด้อ
จะเห็นบ่นี่
ที่คนบ่มัก
เนาะเห็นบ่
ว่าอะไรก็ก็ยาเพิ่น
บนบนเด็กคานเพิ่นนี่เพิ่นยังสิเอา
แม่น
อยากให้ดี
กินขึ้นอยู่
ก็คือว่าเฮาเฮาก่อขึ้นแล้วก็
บาง
อือ
เฮาเทคานนี่มันจะอยู่ประมาณนี้
บางอย่างนี่เพิ่นก็แนะนำได้
ผู้ มึงนี่บ่เซน
เพิ่นแนะนำนั่นนี่
เอ
<laughs>
อ
แต่ว่าเฮาบ่เอาตามตัวนี้ก็ได้ว่าจิตเด้อ
แต่ว่าเขาเห็นจริงๆเพิ่นก็อยาก
อ่า
เนาะ
ยังอีกสามวงพุ่นเด้นี่เนาะ
ยังหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ
ความแนะนำของเพิ่นพี่น้องเนาะ
โอ้
คือว่าเพิ่นให้นะ
คักดีเนาะ
เพิ่นบ่ได้ให้
เพลงนี่นี่คือสิเพลงอยู่เบิ่งนี่เนาะ
แต่ว่าอยู่เนาะขอบมุกขอบใจ
อันนี้ก็
เอฟซี เพิ่นพี่น้องเนาะ
ต้องถามทางบ่เสียงเพิ่นเนาะ
เพลงนี่เนาะเออ
มีแต่เราเอาพี่น้องเนาะก็
ได้จุดจื้อผู้ที่ว่าเพิ่นเคย
แม่
อุ๊ยเอ้ยโอ้ตกใจเบิด
ว่า
ยังไงล่ะ
โอ้ยคิดว่าวุบลงพี่น้องจะไปเป็น อ่าพยางเนาะนี่เนาะ
พยางอันนี้นะ
อืมพยางพี่น้อง โอ
ที่ที่เพิ่นเม่นนั่นก็แสดงว่าเพิ่นก็มัก
้ คักอยู่คักอยู่พี่น้องจังใดก็โอ้
ให้ปรับปรุงแนวในนี่หั่นนะแบบ
คือขาวเป็น
นั่นแหละคือผู้เพิ่นก็หวังดีกัน
คือช่องช่องคาบเลยเนาะ
แม่นเพิ่นมักได้แบบนะคะ
เพิ่นหวังดี
ขู่เลยมันจังแน่น
เอา
มันจังแน่นเพิ่นว่า
แต่บ่
แนวมันอยู่แล้วเขาเฮือนแบบนี้มันต้องเป็นช่องอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
นอนเลยเนาะภาษากูเลย
อ่าแน่นอนแน่นอน อ่าดีมุกดีใจนำพี่น้องเอ้ย
แปลงพี่น้อง
เอาเนาะอ่าจังใดก็ อ่าโอ้ยขอบคุญขอบคุณ
เอาลูกหม้อเก่าเลยบ่
หลายๆพี่น้องเอ้ยที่ว่าผู้รักผู้ใหญ่
จังหน่อยสิหมด
อ่า
ดีใจแหละดีใจทั้ง
แม่น
หมดละมาจังหน่อย
ทั้งหมู่เพิ่นเนาะได้เรือนได้ชานใหม่
แม่น งามเนาะ
หูบใส่หูบใส่เบิดเลย
คักเลยดิ
นี่เป็นลมแล้วนี่เนาะ
เรากินผู้เดียวเลยมื้อเช้านี่ก็
ยังแต่หลังหลังคาบ่ได้เนาะ
อันนี้นะ
เฮาบ่ได้ว่าแล้ว
ดังดังค่านี่ยังบ่มีงบเลย
โตแล้วเป็นไงเนาะ
ทางช่างเพิ่นว่ายังบ่มีงบ
เดี๋ยวเว้ยพระเจ้าได้อย่าไปหลาย
เอาได้ยินทางสาวแสงเพิ่นเด้
แม่นบ่
แม่
บ่ทางช่างเพิ่นบ่ฮู้ปานใดซะเนาะบ่จักดอกช่างเพิ่นเนาะ
ได้ยินทางสาวแสงเพิ่นว่า
เห็นไหม
แม่นอะไรล่ะ
อ่างบหลังคาน่ะมีอยู่
ไปกัน
แม่นบ่
หามาดู
อ่าเพิ่นสิซื้อให้อยู่หั้นนะ
นี่อยู่มี
อืม
หมื่นหนึ่งเพิ่นว่ามีงบหมื่นหนึ่ง
มีแต่
พอบ่มื้อนึง
สาวแสงที่ว่าซอย
แล้วลวกผักมันกินแซ่บเลย
ซื้อรถจักรให้เพิ่นมีตู้พันนั่นเด้
ถ้ามันมีเพชรจังหน่อย
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
มักความมัก
เออแต่ว่าก็ถ้าเบิ่งเนาะว่าเพิ่น
อืม
แซ่บอยู่กับผู้มักคือเพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นสิซื้อมาให้มื้อใดหั้นนะ
อืม
แตกต่าง
อ่านี่มันเป็นวักนี่เนาะ
แต่ว่าเอาตอนนี้เนาะ
เป็นวักเอาเนาะอันนี้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยขนาดยังบ่ทันแล้วก็ถือว่างามได้นี่เนาะ งามคักอีหลีพี่น้องเนาะอ่าเฮือนสองแม่ลูก <laughs> สองแม่ลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอาสิได้จบคลิปป้าเด้อล่ะเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเด้อ
อ่าตัว มาเบิ่งมาอ่าสิไทย อ่าให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะป้าตัว
โดยเนาะถ้าน้องโมเพิ่นมาแล้วก็สิเอาเข้าของ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น มอบให้พี่น้องเนาะให้น้องโมเพิ่นคือสิได้กลับเนาะบ่แซน
แม่น กลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีก่อนเถอะเจ้า
สบายดีเด้อพี่น้
โอ้ยโดย
อ่
องเอ้ยเนาะ
สบายดีสบายดีงาม
าตัว
เบิ่ง
คักกะเลย
งาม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 
เอาเมื่อได้เจ้าก็ได้กำแพงเจ้าจะแตกแล้วเนาะเบิ่งก่อนนะ
อืม อืม พามาเบิ่งมาชมในกำแพงแตกนี่ติ
เพิ่นมาเลยเด้
มาเลย
กำลังขี่รถเข้ามา
เอ่อให้กินยังเอ่ยนะ
ต้มข้าวเปียกเพิ่น
ต้มกระเปียก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
เอาเดี๋ยวค่อยเปิดกล้องก่อน
เอออ่าตัว
ก็มี เอฟ ซี หลายอยู่ได้บ่เออ
ฮะ
ไปยังสลากคือเห็นให้ซะโมอันนี้
อ่า
เวลาที่ราคาลูกเฮาซอยได้อยู่แต่เวลาเพิ่นบ่ค่าเฮาก็สิไปเฮ็ดให้เพิ่นได้หยังอะนะ
เอ่ออันนี้คือเพิ่นในในในช่วงเพิ่นค้านี่เนาะ
แม่นคือในนี้แหละเพิ่นไปเอาน้ำจักสิฝากไผก็ฝากเฮานี่แหละ คันว่าเฮาบ่อยู่เพิ่นก็ไปฝากเอื้อยเพิ่นอยู่พุ่น
เออ เอออันนี้คืออยู่ในช่วงเฮาอยู่เนาะกับอีกอย่างก็ อ่าเฮาบัด
เฮาเฮากับคนมีลูกคือกันแหละ
เออ
ใครแน่แต่เฮามีแม่อยู่นำหั้นนะก็เบิ่ง
เออ
แยงนำเฮาได้
อันนี้ซ้ำผู้เดียวเลยนี่เนาะอ่าคันว่าซุงอาศัยนี่ก็อาศัยที่ว่าทั้งเอื้อยนี่แหละเนาะ
เลย
อ่าที่ว่าคอยเบิ่งคอยท่า
เพราะว่าเฮาก็เข้าใจความรู้สึกได้บ่จิตเลย
อืม
บางทีเฮาคิดยุ่งคิดยากแหละเฮานึกหาไผบ่เห็นน่ะนะแต่สิเอาลูกไปปานนำไผ
อันนี้ยังว่าใครเนาะเอาฮู้จักกันไว้ฮักแพงกันไว้น่ะดีพี่น้องเอ้ย
แม่น ใหญ่มามันจะเจอเฮาเนาะ
เออแนวนั่นแหละเนาะอ่าตั้งแต่ที่สินสอดก็แบ่งกัน
<laughs> บ่วางแบบนั้นนะกินชอดบ่ก็ได้เนาะ
<laughs> เออบ่วางไว้นั่นเนาะ บ่เอาก็ได้เนาะ <laughs> โยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่มาแล้วก็ถามไทยเนาะ
<laughs> มาหยอกว่าหัวกันนี่แหละเนาะ
เอิ้นเอิ้นแม่ยังใครเด้
อืม เอาเอาเอิ้นแม่ก็ดีใจนะเนาะฮักแพงคือลูกคือเต้านี่แหละนี่ก็ได้
แม่น เวลาเฮาเฒ่าแก่มาเอออย่างหน่อยก็เฮาเฮ็ดดีเขาเผื่อเขาฮู้คุณก็มีนะ
อืม อืม
ไปเบิ่งไปแย่งไปเยี่ยมยามก็มี
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้เอาเบิ่งเด้อ
เอาเอาเอา
<laughs> อยากให้แล้วบัดนี้เนาะ อันนี้ก็ทางน้องโมเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ากำลังอ่าไปซื้อน้ำซื้อในอยู่ยังบ่ทันได้อ่ามามีแต่ว่าทางเอ้ยเพิ่นเฮ็ดอยู่ให้กินท่าแล้วก็เอาลูกเอาเต้าไปท่าเนาะก็มีแต่ว่าสิค่ำบ่เอ้ยเมื่อแต่เก่า
บางทีก็พุ่นแหละมืดมืดคือเมื่อคืนนี้บ่
มืดบ่เมื่อคืนนี้
แม่น
เออ เอาเอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็คือว่าเด้อเอ้ยเด้อมีแต่ว่าสิได้ขอตัวจบคลิปมาแล้วอันนี้ก็ได้มีแต่ว่าผู้ใดเดียวว่าอ่าแสนเพิ่นสิมอบเครื่องให้กับอันน่ะน้องโมเพิ่นแล้วก็
โดย โดย
สิพากันเมื่อบัดนี้ก็ได้อ่า
โดยอ่ะสบายดี
จังไดก็อาสบายดีเด้อเด
เดินทาง้โอ้ไม่ตั้งกล้องคือถักแท้
อ เออ <laughs> เออยังเมากลางคืนได้บ่เมากลางคืนได้บ่สบายดี
ลืมลืมแบบเข้า
เออดื่มไม่เข้า <laughs> เออโดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้เนาะพอพี่น้องทางมือจิตเองก็คือว่าเด้อเนาะพอพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะพอพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนเนาะพอพี่น้องอ่าก่อนสิกลับเมื่อก็ได้อ่ามาเบิ่งของก่อนเนาะพอพี่น้องเนาะหาว่าสิแม่นอีหยัง <laughs> เออนี่เด้พี่น้องเอ้ย อ่า นี่เด้ของเพิ่นเนาะอ่ามาเบิ่งก่อนเพราะว่าเป็นของที่ว่าทาง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะอ่าเพิ่นได้อ่าฝากมาให้พี่น้องเอ้ย <laughs> จังได๋ก็ขอบคุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่หลายๆเด้อเนาะหากสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องๆไปก่อนขอให้ เอฟ ซี เบิดทุกคู่สู่คนอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการก็สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องๆไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง